สลดใจแม่เด็กออทิสติกโพสต์ขายไตหาเงินใช้หนี้และเลี้ยงลูก
เงินทองช่วงนี้หายากนะคะ
ครับอืม
คนที่เดือดร้อนชักหน้าไม่ถึงหลังนี่เยอะจริงๆ มีข่าวเศร้าค่ะ
อา
แม่ประกาศขายไตหรือว่าจะขายดวงตาก็ได้เอาหมดเลย
โอ้โฮ
เพราะว่าเป็นห้นี้อีรุงตุงนางค่ะ
โอ ครับ โอ
ประกาศขายไตหนึ่งข้างแปะมันที่รั้วบ้านนี่เลยค่ะ
้
ผู้สื่อข่าวก็ลงไปก็ถามว่าเรื่องเป็นยังไงมายังไงกัน
อืมครับ โอ้ย
คุณแม่สิริพัฒน์สอนกิจขพิทักษ์อายุ 36 ปีเท่านั้นนะอยู่ที่
อ
อำเภอคอนบุรีจังหวัดนครราชสีมาค่ะ
ืม
บอกว่าดิฉันต้องขายไตหรือขายอวัยวะอะไรสักอย่างนี่แหละ เพราะว่าอยู่กัน 3 คนพ่อแม่ลูกแต่ลูกเนี่ยป่วยเป็นออทิสติกรุนแรงมาก คืออาการน้องเนี่ยร้องโวยวายทำร้ายตัวเองตลอดเวลาสามีน่ะเหรอไปทำงานบริษัทเอกชน
เออครับ
แต่เงินเดือนไม่พอหรอกแค่พอกินพอใช้
เออ
แต่ที่หนี้สินอีรุงตุงนางก็เพราะว่าลูกชาย 11 ขวบเนี่ยต้องใช้ค่าใช้จ่ายเยอะ ก็คือจะต้องซื้อแพมเพิร์สมั่งก็จะต้องนอนหลับไม่สนิทซื้อยานอนหลับผ้าอ้อมสำเร็จรูปนี่เดือนต้องเท่าไหร่นะเงินเดือนสามีก็ไม่พอแล้วลูกไม่ยอมกินข้าวค่ะ
อืมครับ
กินแต่ขนมกับนมกลางคืนก็ต้องป้อนทั้งนมทั้งยาแบบนี้ค่ะ เยอะแยะไปหมด ค่าใช้จ่ายเบ็ดเตล็ดค่ะน้ำค่าไฟค่าประกันทุกวันนี้ไม่เหลือค่ะ
อา ครับ
ขายอะไรพอที่จะขายได้ขายหมดทรัพย์สินในบ้านนี่ขายเกือบหมดแล้ว แล้วก็ต้องไปกู้หนี้ยืมสินเข้ามาณวันนี้ดิฉันก็อีรุงตุงนางนะหนี้สิน
อืม
100,000 บาทขาดตัวเลย
โอ้ยครับ
ดิฉันเครียดตอนนี้
เออ
ลูกเป็นออทิสติกใช่ไหมคะ สามีทำงานหนักดิฉันก็ซึมเศร้าค่ะ
อา
แล้วเป็นไบโพล่าอีกด้วย หมอบอกว่าก็รุนแรงแล้ว พี่ศิรพัฒน์สอนเองก็แย่แล้วค่ะ
เออครับ
ไม่รู้จะเอาเงินที่ไหนมาเลี้ยงลูกเลยประกาศเลยค่ะว่า จะขายไตเนี่ยเห็นไหมแกก็ป่วยค่ะ
อืม
เป็นโรคหลายโรคเลยทีเดียว ตอนนี้ดิฉันเรียนนะในฐานะที่ความเห็นส่วนตัวนะคะขายไตขายอวัยวะยังผิดกฎหมายอยู่นะคะในเมืองไทยนะคะ
เออครับ ผิดกฎหมายนะครับอื
ไม่สามารถทำได้ค่ะ
ม
แต่พี่บอกว่าถ้าใครจะซื้อดวงตาก็พร้อมขายอีก
เออ
คือมันสุดจริง ๆ อันนี้เข้าใจนะคะ
อืมครับ
เลยจะฝากถึงคุณผู้ชมด้วย ถ้าเกิดใครที่มีจะ
อา
แบ่งปันได้ หรือว่าพอจะเจือจานกันได้ในช่วงนี้นะคะ ก็ฝากเลขที่บัญชีกันมาค่ะ ที่ขึ้นอยู่หน้าจอนะคะ
อืม ครับ
เลขที่บัญชี 215279514-1 ค่ะ
เออ
ชื่อบัญชีนางสาวศิรพัฒน์สอนกิจขพิทักษ์
อืมครับ
ธนาคารกสิกรไทยนะคะช่วยๆกันนะคะเพราะว่าตอนนี้ก็บอกว่ามันไม่ไหวจริงๆอ่ะเพราะว่า
เออ เออ เออ
ลูกชายต้องใช้ค่าใช้จ่ายเยอะค่ะ
ครับ อืมลูกชายนะครับที่บอกว่าไม่ดีเท่าไรนะครับแต่นี่คือหัวอกคุณแม่นี่นะ
คุณแม่เนาะ
คุยขโมงบ่าย 3 โมง คุยขโมงบ่าย 3 โมง